Yamaha Moto Challenge 2024 Season 9 ปิดฉากยิ่งใหญ่ ดาวบิด E-Tech โชว์ฟอร์มสุดยอดครองถ้วยพระราชทาน ปิดฤดูไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกทางเรียบระดับอาชีวศึกษา Yamaha Moto Challenge 2024 Season 9 ซึ่งบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ผนึกกำลังสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมมือกันจัดโครงการผลิตนักแข่งทางเรียบดาวรุ่งอาชีวะ พร้อมทีมช่างยนต์สำหรับการแข่งขัน เพื่อพัฒนานักศึกษาในด้านของกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่เป็นหนึ่งในกีฬาอาชีพที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ภายใต้การแข่งขันที่ถูกรับรอง โดยสมาพันธ์กีฬาแข่งขันรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย โดยใช้รถแข่ง Yamaha YZF R15 ซึ่งทุกทีมจะได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรการเรียนรู้ เพิ่มทักษะการบริหารทีมกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ หลักสูตรฝึกฝนทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์ทางเรียบ ในสนามแข่งที่ได้มาตรฐาน ภายใต้การควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมงานมอเตอร์สปอร์ตและวิทยากรครูฝึก โดยนักแข่งมืออาชีพของทีมแข่งดังอย่าง Yamaha Thailand Racing Team โดยหลังขับเคี่ยวกันมาทั้งฤดูกาลผลปรากฏทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือ E-Tech ภายใต้การขับขี่โดยภูรินัทศรีบุรินทร์หมายเลข 915 สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ โดยเป็นการคว้าแชมป์2สมัยซ้อน พร้อมทั้งได้รับถ้วยพระราชทาน Yamaha Moto Challenge Season 9 อีกทั้งยังเป็นอีกแชมป์ที่ทำได้ในวาระฉลองครบรอบ 40 ปี ของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมนายภูรินัทศรีบุรินทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อภูผาครับ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech ครับสำหรับปีนี้ผมก็แข่งขันเป็นปีแรกครับ แข่งขัน Moto Challenge สนามนี้ก็ตื่นเต้นครับ กดดันครับ แล้วก็สนุกมากครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ขึ้นโพเดียมทุกสนามครับ ขอขอบคุณทางยามาฮ่าครับที่มีรายการสนุกๆแบบนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทางวิทยาลัยครับที่มีการเข้าร่วมครับขอบคุณทีมช่างครับที่ทำรถดีๆให้ขี่ครับ